สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Place PLNPLY กับ Bramble The Mountain King part ที่เป็น part ที่ หก แล้ว และผมก็คิดว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วสำหรับเกมนี้นะครับ เราจะไปติดตามชมต่อเลยนะฮะว่าเรื่องราวของน้องโอเล่และพี่สาวของเขานั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป ไปรับชมกันเลยครับ เอาเลยครับ กลับเข้ามาสู่ในเกมกันอีกแล้วนะฮะ จาก part ที่แล้วนี่คือเราอ่านเป็นหนังสือภาคต่อของพระราชานะครับ แล้วก็น่าจะต้องออกไปลุยกันต่อในทางนี้นะครับ ไปครับ ในห้องสมุด ตรงนี้น่าจะเป็นเป็นประตูนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นห้องอะไรห้องลับเหรอ อยู่อยู่ในหุบเขานะครับ แล้วก็มาโผล่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้ โอ้โห ของต้องเช็คเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ทางซ้ายก็มี ขวาก็มีนะฮะ อ่า ตรงนี้เป็นประตู ตรงนี้ก็มีประตูฮะ โอเค เดี๋ยวผมเริ่มจากชั้นหนังสือตรงนี้ก่อนแล้วกัน มีอะไรไหมครับเนี่ย ดาบเหรอ เฮ้ย ดาบจริงหรือเปล่า เหมือนเป็นดาบไม้ของเล่นนะครับ เอ่อ อุ๊ย ตรงดาบมีตัวอักษรนะฮะ เป็นเลขโรมันเลขสิบ เขียนไว้ด้วย คืออะไรครับเนี่ย ไม่ทราบนะครับ โอเค ดูต่อมีอะไรไหม มี เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้เป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาของพระราชานะครับเนี่ย ชัดเลย ผมว่าน่าจะต้องได้สู้กับพระราชาเร็วๆนี้แหละ มีอะไรอีกไหมครับ มีอะไรอีกไหมครับ มีไหม ด้านล่างล่ะ เฮ้ย อะไรอะ อะไรเนี่ย เป็นเหมือนเศษไม้ ไม่เข้าใจ มีอะไร อุ๊ย เดี๋ยว อันนี้คือเป็นม้า What ในชั้นไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่า แล้วก็มีพวกพายโคลนเต็มไปหมดเลย คุณดูดิ อะไรกันครับเนี่ย เอ่อ อันนี้เก้าอี้เหรอ นั่ง อ๋อ นั่ง นั่งเฉยๆนะ ไม่มีอะไรนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คห้องซ้ายต่อครับ เป็นชุด เฮ้ย ชุดทหารเหรอ แล้วเราเปลี่ยนชุดนะฮะ <laughs> แต่งตัวหล่อมาเลยลูก หลังจากที่หน้าเปื้อนเลือดมาตั้งนานนะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ่อ ไม่ทราบครับ เหมือนลักษณะเหมือนมีดบินเลย มีดที่เอาไว้ปานะครับ ตรงนี้เป็นประตู เราน่าจะต้องไปต่อ เอาโอเค มาดูโต๊ะดีกว่า มีจดหมายนะครับ แต่ว่าอ่านไม่ได้ อันนี้ละอะไร เป็นโหลอะไรสักอย่างนะครับ เอ่อ โอ๊ย ด้านล่างดูเหมือนจะมีตัวอักษรโรมันอีกแล้วฮะ เลขสอง เฮ้ย มีสองอันแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายฮะ มีรูปอยู่สามอันด้วยกัน รูปแรกคือ เป็นรูป เฮ้ย รูปพระราชากับลูกของเขาเหรอ ใช่หรือเปล่า แสดงว่าเสื้อที่เราใส่อยู่ก็เป็นเสื้อลูกเขาอะดิ โอ้โห ผมว่าใช่ ชัดเจน รูปที่สองนี่คือเป็นพระราชาอุ้มทารกนะครับ น่าจะเป็นลูกของเขาตอนเด็กๆ น่าจะใช่ ส่วนด้านซ้ายนี่ ต้องมาดูฮะ มันบังอะไรครับเนี่ย โอ้ย เป็นรูปนะฮะ พระราชากับพระราชินี น่าจะตอนที่ยังไม่มีลูกนะครับเนี่ย ถ้างั้นก็เดี๋ยวนะ กรอบรูปมัน มันเรียงจากตอนที่ยังไม่มีลูกนะฮะ แล้วก็พอเขามีลูกก็มาเป็นกรอบที่สอง เป็นทารกนะฮะ ซึ่งแม่เขาก็เสียไปแล้ว แล้วก็มาเป็นรูปที่สามครับ ที่โตมาเป็นเด็กถือดาบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ต่อ เอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ เป็น อ๋อ เดี๋ยวนะ มันคือเข็มนาฬิกาครับคุณผู้ชมที่เราหยิบมาอยู่ในเสื้อ หมุนได้ด้วย แสดงว่านี่คือ puzzle หรือเปล่า เนี่ย แล้วมันเป็นเลขโรมันด้วยครับ ตาม item ที่เราดู ใช่แน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูไอ้ตรงนี้ก่อนฮะ ทางซ้ายเนี่ย เตียงเปื้อนเลือด และอันนี้คือ มันคือแก้วนะครับ ที่แบบพวกราชาเขาใช้ดื่มกัน เอ๊ะ เฮ้ย นี่ไงมีตัวเลขอีกแล้วครับคุณผู้ชม เป็นเลขหกนะครับ เลขโรมัน แสดงว่าของพวกนี้น่าจะเกี่ยวกับ puzzle ที่เอาไปไขนาฬิกานะฮะ โอเค ตอนนี้เรามีเลขอยู่สามตัวนะครับ ก็คือ สอง สิบ แล้วก็หกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าต้องทำยังไงกับนาฬิกา สอง สิบ หก เหรอ เอ่อ เดี๋ยวนะ มีดาบนะครับ เป็นเลขสิบ แล้วก็มีไอ้ตรงนี้มันไม่แน่ใจว่ามันคือเป็นอะไรสักอย่างนะครับ ที่เป็นเลขสอง เป็นเล็กๆ แล้วก็มีถ้วยอันนี้ที่เป็นเลขหก เอ่อ มันยังไงครับเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าจะเกี่ยวกับรูปวะ เพราะว่ารูปก็มีสามอันคุณผู้ชม ไหนดูรูปสิ เอ่อ อันนี้ถือดาบนะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะ แสดงว่าอันนี้คือเลขสิบหรือเปล่า อันที่สองนี่คือมันเป็นเลขสองนะฮะ ไอ้ของเลขสองคืออยู่ในรูปที่สอง โอเค แล้วก็อันนี้เป็นถ้วยที่เราดูนะครับ คือเลขหก เอ๊ะ ถ้ามันเป็น ถ้ามันเรียงแบบนี้ก็แสดงว่ามันก็จะเริ่มจากอันนี้หรือเปล่า เป็นอีเวนต์แรก แล้วก็ต่อมา แล้วก็มาเป็นอันสุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นเลขก็จะคือ เอ่อ หก สอง แล้วก็สิบเหรอ ใช่ไหม ไม่รู้ว่าต้องลองครับ ทุกอย่างต้องมีการทดลอง โอเค <laughs> มาครับ หก สอง สิบ นะครับ ดูเหมือนว่าจะกด E ได้ด้วย หรือว่าเอาไปที่เลขหก แล้วก็กด E หนึ่งครั้ง อ่า มีเสียงคลิกฮะ แล้วก็ไปที่เลขสอง แล้วก็กดคลิก อ่า แล้วก็ไปที่เลขสิบสิ แล้วก็ คลิกลงไปฮะ นี่ไง เป็น Basic Puzzle นะครับ ตอนนี้ก็ประตูก็ได้เปิดแล้ว เราก็จะผ่านประตูนี้ไป เอา เดี๋ยวนะ อ๋อ อยู่นี่เหรอ เป็นกุญแจนะครับ หล่นลงมา อ๋อ ใช้กุญแจมาเปิดประตูนี้นะครับ พันเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกเลย ไปแล้วนะ แต่งตัวหล่อมาพร้อมลุย ทำไมข้างนอกมันมืดอย่างนี้ครับเนี่ย โอ้โห ห้องโถงใหญ่ซะด้วย ไปไหนครับเนี่ย มันใหญ่จริงคุณดูดิ มันกว้างเดินเข้าไปทางนี้เหรอ ไปฮะ โอ้โห สเกลเรานี่คือเหมือนเป็นมดนะคุณผู้ชม ไปตรงนี้แล้วทำไมเพลงเป็นแบบนี้วะ ทำไมเพลงมันดู มันดูแบบทะเลนอย่างเลย เอ่อ เดี๋ยว มันตันเนี่ย มันมี มีดอกไม้ให้จี่ไหม ไม่มีเนี่ย ทางซ้ายเหรอ ไม่ใช่ หรือว่าทางขวา เอ่อ ทางไหนครับเนี่ย เอ้า โอ้ ลงมาชนพี่เบิ้มนะครับ เอ่อ ไปทางนี้เหรอ ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย อุ๊ย ดูเหมือนจะมีแสงนะครับ จ้ามาก จ้าซะเหลือเกิน ไต่ตรงนี้ หรือเปล่า อุ๊ย อะไรอ่ะ มันเหมือนมันมีคลื่นเสียงมรณะนะฮะ โอเค เราหลบก่อน เขาหลบที่ตรงนี้ อุ๊ย ใช่จริง แสดงว่า เอ่อ น่าจะเป็น gameplay เหมือนกันกับที่เราสู้กับ เอ่อ ปีศาจไวโอลินนะครับ โอเค ต้องหลบ หลบก่อนนะฮะ ดูซิ มันมาจากไหน อ๋อ เครื่องตีเหล็กเหรอ โอเค มันเป็นคลื่นมรณะนะครับ ก็หลบก่อนนะฮะ แล้วก็หาจังหวะดีๆ มันจะบึ้ม เออ แล้วเราก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ อ๋อ หมุน หมุนมาครับ หมุนข้างมา อ่า มา แล้วก็น่าจะต้องเกาะไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ย ร่วงปะเนี่ย ไม่ร่วงนะ ไม่ร่วงนะครับ อุ๊ย อุ๊ย ไม่ได้ว่ะ มันเลื่อนว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวมันพลาดตก เออ มาลูก รอจังหวะนะครับ จะได้ออกไปทางซ้าย มา ใจเย็น ใจเย็นครับ กระโดดถึงไหมวะเนี่ย เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น ให้มันบึ้มก่อนแล้วค่อยหันไป มาครับ พร้อม โดด เออ จังหวะนี้ หลบก่อนครับ ใจเย็น เอ่อ ไอ้นี่ก็กระดุกกระดิกนะฮะ ดูเหมือนว่าจะต้องใจเย็นๆก่อนนะฮะ ตอนนี้ดูว่ามันจะยังไง ผมว่าผมไปใกล้ๆมันก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะรอให้มันบึ้มก่อนแล้วค่อยดูว่าจะทำยังไงต่อ โอเค กระโดดขึ้นได้อุ้ย เดี๋ยวทำไมขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวนะ หมอบ หมอบก่อน โอเค มา หรือว่าขึ้นตรงนี้ โอเค เข้าใจ เข้าใจครับ โดดมา โอเค มาครับ เฮ้ย มันมีล้อ มันมี เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห เกือบ โอเค น่าจะต้องหลบไปตามล้อนะฮะ ใจเย็นเลยตั้งสติ เฮ้ย เดี๋ยว รอกันด้วย รอกัน โอ้ย โอเค หลบมาตรงนี้ก่อนฮะ ด้านหน้า ไปครับ กระโดดมาแล้วก็หมุนไปเหมือนเดิมเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค ได้อยู่นะ ยังได้อยู่ครับ เล็งดีๆครับผม รอจังหวะโดดครับ เอาโอ้โห ทำไมทำแบบนี้วะ งั้นโดด เออ โดดเลยแล้วกันนะครับ ไปเอ้ย ยังยังไม่ได้ มันจะบึ้มนะฮะ เนี่ย ถึงไหมเนี่ยแบบนี้ ถึงไหมครับ ถึงไหมลูก ยัง ยังไม่ได้ ต่ำไป หลบมาก่อน โอเค แล้วถ้าระดับนี้ล่ะครับ ถึงไหม เอ้ย โอเค ยังรอดอยู่ มาครับ หมอบก่อน ตอนนี้บึ้มมาแล้วก็วิ่งครับ โอ้ย ตาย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 ลูกตาย ตรงนี้ต้องหลบ รอมันบึ้มก่อน เออ ไปครับไป ด้านหน้าดูเหมือนจะมีให้หลบอีกหนึ่งช่องนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยว อันนี้คือข้ามไปเลยได้ไหม ไปไหม เฮ้ย โอ้โห โอเค ยังรอดอยู่ ไปครับ โอ้โห ประตูใหญ่มากคุณผู้ชม อย่าบอกนะว่าบอสตัวใหญ่เท่าประตู มาฮะ เอ่อ เดี๋ยวนะ ประตูมันมีดอกไม้ด้วยอ่ะ เอ๊ะ หรือว่า อ๋อ ต้องเล็งนะฮะ ต้องเล็งยิงดอกไม้ โอเค ถอยออกมาก่อนครับ มาเล็งยิงจากจุดนี้น่าจะถึง โอเคครับ หนึ่ง แล้วก็ดี สอง ยิงไปอีกฮะ โอ้ย ต้องถอยมาเลย มา ตรงนี้อีก แล้วประตูของเราก็ได้เปิดออกแล้วครับ
The gate that was meant to be closed forever,
ประตูที่ควรจะปิดอยู่ตลอดกาล
now opened.
ตอนนี้มันได้ถูกเปิดออกแล้ว เฮ้ย ใช่ไหมน่า ใช่บอสไหมน่า โอ้โห เห็นแต่หัวคุณผู้ชม ด้านบนดูเหมือนจะมีมงกุฎนะครับ แสดงว่าน่าจะเป็นพระราชาที่อยู่ในหนังสือนิทานที่เราอ่านหรือเปล่า แต่ว่าตัวเขาใหญ่แบบนี้อยู่เลยเหรอ หรือว่าเพิ่งมาตัวใหญ่ตอนได้พลังจากดอกไม้
The Mountain King who was meant to be hidden forever
ราชา แห่งหุบเขาที่ควรจะซ่อนอยู่ตลอดกาล
is now revealed.
ตอนนี้เขาได้เผยตัวออกมาแล้ว
He just had to reach the sack
ตอนนี้เขาต้องไปที่ถุงกระสอบนั่น
before Lillemor ended up as the giant's dinner.
ก่อนที่ลิลิมอร์ นั้นจะกลายไปเป็นมื้อค่ำของพวกยักษ์ กระสอบอยู่ด้านบนคุณผู้ชม โอ้ยตายละ แสดงว่าที่จับมานี่คือจะเอามาให้ราชากินเหรอ ที่พวกโทรแบบจับมานะฮะ และตอนนี้เราก็เดินไกลมากครับ เพราะว่าตัวเล็กนิดเดียว หรือว่าจะต้องขึ้นไปตรงนี้เหรอ ตรงดาบนะครับ ดาบของพระราชาเหรอ มันขึ้นสนิมเขอะหมดแล้วเนี่ย ไปลูก ระวังนะ บาดทะยักลูก ระวังมันบาด ไปลูกโอเล่ โอ้ตายละต้องมาสู้กับพระราชาไม่คิดว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับตอนแรกนึกว่าแบบตัวแค่แบบพวกโทอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่แล้วนะแต่อันนี้มาเป็น โอ้ไททันร้อยเมตรเลยคุณผู้ชม โอเค เอออันนี้ตกได้ไหมเนี่ย ไต่มาครับ น่าจะน่าจะไม่มีตกนะตรงนี้แต่ทำไม save วะเนี่ยโอเค ไต่มาฮะเฮ้ยอันนี้มันด้านหลังอันนี้หรือเปล่า ด้านหลังที่เขานั่งอยู่แน่เลยคุณผู้ชม แล้วเสียงหายใจที่เสียงหายใจพระราชาเหรอวะเนี่ย โอ้โห ยังกับปีศาจร้าย โอ้ยยิ่งพูดยิ่งหายใจใส่นะครับ ข้างหน้าดูเหมือนจะมีดอกไม้ น่าจะต้องไปจีดอกไม้นะครับแนะเหมือนรู้เรื่องนะฮะเหมือนรู้ว่าเราจะกำลังจะมาจีแบบเอ้ย อะไรอะ เฮ้ย โอ้โหอย่าบอกนะว่าเลื่อนไปด้านหน้าพระราชาเนี่ย โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าถุงกระสอบอยู่ตรงนี้เว้ยคุณผู้ชม เฮ้ยยังอยู่ฮะยังมีเสียงอยู่แสดงว่าพี่เรายังไม่ตายแต่ว่าอยู่ในถุงฮะตอนนี้ มีคนมา เอาเอาไปแล้วไปไหนโอ้โหอุตส่าห์ตามมา เดินไปไหนอ่ะเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว อย่าบอกนะ โอ้โหคุณดูขนาดตัวพระราชากับไอ้โทดิเฮ้ย แกะถุงอย่าบอกนะว่า เดี๋ยว หรือว่าต้องตามก็ไปช่วยวะเนี่ย คือเขากลืนนะฮะเขาแบบเอ้า โอ้โหโทก็ไม่รอดนะครับ บอกเลยว่ากรรมใดใครก่อ เออเรียบร้อย กินนมไปเยอะบอกเลยว่าเป็นเวรเป็นกรรมนะครับเฮ้ยเดี๋ยว เห็นแน่นอนผมบอกเลย ไม่สู้ตอนนี้จะสู้ตอนไหนฮะ มาดิเพื่อนโอ้โหดอกไม้อย่างเยอะ โอ้ยเปิดก่อนได้เปรียบผมบอกเลยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมหุบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเพื่อนโอ้โหไม่โดนหรอกเออเอาดิ ทำไรทำไรซ่อมซ่อม เออไม่โดนหรอก เออเอาดิมาเฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นเพื่อน ไม่โดน ชาร์จไปดิมาเอาไงถ้าขึ้นมาเรายิงนะยิงแล้วเอ้ยเดี๋ยว ไม่โดนหรอกแทงอะไรล่ะแทงไม่โดนหรอกครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนหรอกแล้วก็ เออมาดิครับ ยังไงยังไงเอ้าแทงไปไหนล่ะครับเออไป เหลือกี่ดอกครับเนี่ย น่าจะสี่ดอกแทงมาเพื่อนเร็วเออแทงไม่โดนแล้วก็ ชาร์จไปดิหนึ่งดอกมา แทงไม่โดนหรอกเว้ยแทงอะไรก็ไม่รู้เฮ้ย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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็น แน่แน่ไม่โดน เออไปดิดอกสุดท้ายแล้วฮะเอ้าเดี๋ยวทำไมหุบวะฮะ ดอกสุดท้ายแล้วยังไงมันก็ไม่รอดหรอกบอกเลย ชาร์จไปหนึ่งที เป็นยังไงครับ ทำอะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุปกรณ์ หยิบอุปกรณ์ครับคุณผู้ชม โอ้ยกูตัวแค่นี้ยังเอาดาบมาอีกเหรอ แล้วมีสองอัน อะไรวะน่ะ อันนี้ไว้ทุบเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ของจริงจะเอาอะไรไปรอดวะนะ แล้วดอกไม้อย่างเยอะ มาลุกขึ้นมาลูกมันเยอะก็ต้องเอาไปก่อนหนึ่งดอกมาเลยเพื่อนมาอุ้ยโหบอีกแล้วเฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไรเฮ้ย โอ้ยมันหลบไม่ทัน มาเพื่อนเอาใหม่ครับผม เปิดก่อนหนึ่งดอก ทุบมาเพื่อนทุบมาทุบมาหลบได้แล้วก็ยิงเออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้ยมีหลบมาอยู่ด้วยเหรอเฮ้ยฟันเหรอเพื่อน ฟันไม่โดนหรอกเว้ยเออเอาดิมา ทุบไหมไม่ทุบเรายิงก่อนนะ เออหลบได้ แล้วก็ระหว่างนี้นะมันจะล่วงลงมาแล้วเราก็ ยิงเอ้าไม่โดนยิงไปอีกโอเค ฟันก็ไม่โดนหรอกเพื่อนแล้วก็ยิงเก็บกำไร ยังไงยังไงเพื่อนทำอะไร โอ้โหไม่โดนหรอกมุกนี้เออมาเฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วงล่วงระหว่างล่วงนะก็ยิง เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะไม่รู้แหละยิงก่อนเก็บกำไรโอ้แล้วเพลงมันเล้าหรือเพลงมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเอาดิ มาดิเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมาดิครับมาเลยบอกเลยว่าหลบหลบหาจังหวะก่อนครับตอนนี้ฟันไม่โดนหรอกเพื่อนเอาเดี๋ยวโอ้โหมันฟันสองจังหวะเอาดิมาฟันกี่จังหวะมาเลยเออ ไม่โดนหรอกเว้ยเอาดีมามาจะทุบเหรอเพื่อนจะเฮ้ยเดี๋ยว ทุบดักหน้าก็ได้เหรอ ทุบดักหน้าได้ก็ไม่บอกกันนะเฮ้ยคุณราชา ฟันบอกเลยว่าจังหวะสองมันไม่โดนหรอกเออเอาดิมาจะทุบดักไหมจังหวะนี้เออไม่ดักนะไม่ดักโอเคมันหล่นก่อนมันหล่นก่อนแล้วก็ยิงแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะไม่รู้แหละยิงเก็บกำไรมายังไงเพื่อนอย่าโอ้โหดีนะไม่ดักไม่ดักแบบนี้บอกเลยว่าโล่งมากพร้อมยิงเอ้ยไม่โดนเออหลบมาก่อน จังหวะสองมันไม่เคยโดนหรอกเออยังไงเหลือกี่ดอก เออหลบมา สองที เรียบร้อยยังยังอยู่นะน่าจะเหลืออีกหนึ่งดอก เออ มาฮะบอกเลยว่าจังหวะนี้ต้องเน้นๆนะขอเน้นๆเลย เน้นๆ
With the bramble weakened,
เมื่อพลังของ
the Mountain King saw clearly for the first time in centuries.
เถาวัลย์หนามได้อ่อนแอ ลง พระราชาก็ได้ตาสว่างในรอบหลายร้อยปี
And what he saw
และสิ่งที่เขาได้เห็นตรงหน้า
reminded him of his beloved son.
ก็ทำให้เขานึกถึงลูกชายอันเป็นที่รักของเขา
He would not lose him again.
แล้วเขาจะ ไม่ยอมสูญเสียตัวตนไปอีกครั้ง
This time,
ครั้งนี้
King Nils would overcome the darkness.
พระราชานิวส์ จะต้องเอาชนะความมืด เอา แล้วเราอยู่บนแผ่นนั้นไม่ใช่เหรอ หรือว่าจะเป็นใจกลางของดอกไม้ครับนะ โอเคน่าจะต้องเดินไปครับจากจุดนี้
The source of the cursed blossom.
แหล่งพลังงานของดอกไม้ต้องคำสาป
King Nils tore the bramble rooted in his back
พระราชาดึงเอา เถาวัลย์ที่ติดอยู่ด้านหลังของเขาออก
and brought it all to an end.
และ นำพาจุดจบมาให้มัน
The only way to get to Lillemor
ทางเดียวที่จะไปหาลิลิมอร์ได้นั้น
was
คือการขึ้น ไปแล้วก็เข้าไปด้านใน
and in.
นั่นไงผมบอกแล้วว่าต้องเข้าไปช่วย ไปฮะ เข้าไปในท้องพระราชาเหรอวะเนี่ย น่าจะต้องไต่ดาบขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมยังสงสัยอยู่นะครับเรื่องเอ่อขนาดตัวของพระราชาเนี่ยคือเขาตัวใหญ่อยู่แบบนี้อยู่แล้วเหรอหรือว่าเป็นเพราะพลังของดอกไม้ถ้าเป็นเพราะพลังของดอกไม้คือมันหายไปแล้วเว้ยแต่ทำไมเขายังตัวใหญ่เท่าเดิมอยู่ ไปลูก ลิลิมอร์น่าจะรออยู่ด้านในนะครับคือตอนนั้นพระราชาเขาเขาไม่ได้เคี้ยวฮะเขากลืนลงไปเลยกลืนไปทั้งตัวเลย มาลูก ใกล้ถึงแล้ว ให้อารมณ์สู้กับไททันเหมือนกันนะครับเนี่ย ตัวแค่นี้เองนะ ตัวแบบเป็นมดเลย <laughs> มา อย่าปัดเรานะ ปีนมาลูก ยังไงต่อ ใส่มงกุฎแล้วครับคุณผู้ชม เอ้า เดี๋ยว โยนเข้าปากไป แต่ว่าน้องไม่น่ารอดนะนะ โอ้โห ตกลงมาสูงมากคุณผู้ชม
Tuva
ทูว่ายังมีของขวัญชิ้นสุดท้าย
had one last gift
ที่จะให้กับโอเล่
to give to Ole.
รอดครับผม โอ้ ดีมากครับ แต่งแบบนี้ครับดีแล้ว ถล่มอีกแล้ว โอ้ย อะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะว่าต้องมาเล่นเป็นลีลิมอร์เนี่ย
With the Mountain King dead,
และเมื่อพระราชาได้ตายลง
his prison started to crumble.
คุกที่เคยขังเขา ตอนนี้มันก็เริ่มที่จะพังทลาย ยังไม่จบอีกเหรอ ที่ผมต้องมาเล่นฉากหนีตายอีกวะเนี่ย เฮ้ย รีมัส
Remus would always look after his friend.
แต่ว่ารี มัส ก็จะคอยดูแลเพื่อนของเขาอยู่เสมอ
A nightmare woke her up.
ฝันร้ายทำให้เธอตื่นขึ้น
Frightened by her memories.
นั่นอาจเป็นเพราะความทรงจำของเธอ
She searched for her brother's comfort.
เธอจึงเข้าไปหาน้องชายเพื่อให้เขาปลอบ
But he was nowhere to be found.
แต่เขาก็ไม่อยู่นั่นแล้ว บทเดิมเลยครับคุณผู้ชม บทแบบตอนแรกอะแต่ว่าเป็นมุมมองของพี่สาว เอาแล้วเราได้เล่นเป็นพี่สาวฮะ โอเค อันนี้รูปอะไรฮะเนี่ย รูปเดิมไหม ไม่ใช่รูปเดิมนะครับ รูปเดิมผมจำได้จะมีเหมือนเป็นเด็กหญิงนอนอยู่ตรงกลางนะครับ โอเค ดูสิ มีอะไรให้ดู อันนี้เป็นโอ้โหคอลเลกชันที่เราเก็บมานี่ว่า พวกตุ๊กตานะครับ เฮ้ย ดีว่ะ ไหนดูสิ อันนี้ที่วัดส่วนสูง ดูเหมือนว่าโอเล่จะโตขึ้นแล้วหรือเปล่า อันนี้คือผ่านมาแล้วกี่ปีครับเนี่ย ตรงนี้มีอะไรให้ดูไหมฮะ ไม่มีนะ ไม่มีหนังสือนิทานแล้วนะ โอเค ดูเหมือนว่าจะต้องไปดูที่หน้าต่างนะครับ อย่าบอกนะว่าออกผจญภัย
However,
แต่ว่า
the darkness outside did not scare her.
ความมืดด้าน นอกนั้นไม่ ได้ทำให้เธอกลัวเลย อะไรอะบันไดหรือเปล่า เอ้า โอเล่นะครับ โอ้โห แล้วขึ้นบันไดเหมือนที่ผมพูดไป part แรกด้วย
Because she knew she had her brother.
เพราะว่าเธอรู้ว่าเธอมีน้องชายอยู่เสมอ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับ Bramble The Mountain King ถือว่าเป็นการผจญภัยที่แสนยาวนานอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับสองพี่น้องโอเล่และก็ลิลิมอร์นะครับ เกมนี้สนุกมากครับคุณผู้ชม เนื้อเรื่องนี่มีอะไรหลายอย่างเลยที่น่าจะต้องไปไปดูแบบให้มันละเอียดนะฮะ แล้วก็ในหลายๆฉากนะครับ ก็จะมีองค์ประกอบฉากที่ผู้พัฒนานะครับใส่มา ผมคิดว่ามันน่าจะมีความหมายแฝงนะครับ ซึ่งอาจจะสื่อถึงอะไรก็ต้องไปตีความกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยนะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ